แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ล่าสุดกระทรวงการคลังได้อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชน ใครที่ลืมรหัส PIN นะคะ สามารถแก้ไขได้ สามารถเปลี่ยนรหัสใหม่ได้ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสินและธกสนะคะ อัปเดตล่าสุดมีผู้ใช้สิทธิ์แล้ว สองพันหกร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ล่าสุดนายพรชัยธีระเวชโฆษกกระทรวงการคลังได้อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หลังจากได้เปิดให้ใช้สิทธิ์ครั้งแรก ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมาสำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายใน ยี่สิบหก มีนาคมนะคะ แต่อย่างไรก็ตามยังคงมีผู้มีสิทธิ์บางส่วนที่ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้ว แต่เมื่อไปใช้สิทธิ์ที่ร้านธงฟ้าแล้วไม่สามารถจำรหัสส่วนบุคคลหรือรหัสพินของตัวเองได้นะคะ หรือต้องการเปลี่ยนรหัสพินที่เคยกำหนดไว้ในขั้นตอนการยืนยันตัวตน ซึ่งในกรณีดังกล่าวนะคะ ผู้มีสิทธิ์สามารถดำเนินการได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง กรณีเปลี่ยนรหัสพินใหม่ สามารถดำเนินการได้ที่สาขาของธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสินและธกส ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไป โดยรหัสพินใหม่จะต้องไม่ซ้ำกับรหัสพินเดิมที่เคยกำหนด สิบ ครั้งย้อนหลังนะคะ และต้องทำการยืนยันตัวตนทุกครั้งที่เปลี่ยนรหัสพิน ซึ่งจะสามารถใช้สิทธิ์ได้หลังการกำหนดรหัสพินใหม่ประมาณ สอง ชั่วโมง สอง กรณีกดรหัสพินตามที่เคยกำหนดไว้ในขั้นตอนการยืนยันตัวตนไม่ถูกต้อง จำนวน สาม ครั้งนะคะ จะถูกระงับการใช้งานทันทีสำหรับสิทธิสวัสดิการที่ต้องใส่รหัสพิน ซึ่งผู้มีสิทธิสามารถติดต่อขอทำการยืนยันตัวตนกำหนดรหัสพินใหม่โดยต้องดำเนินการตามข้อ หนึ่ง นะคะ สาม กรณีที่ดำเนินการยืนยันตัวตนแล้ว แต่มีการเปลี่ยนบัตรประจำตัวประชาชน เนื่องจากบัตรประจำตัวประชาชนหมดอายุหรือสูญหาย จะต้องอายัดสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยตนเองผ่านระบบโทรศัพท์อัตโนมัตินะคะ กับศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือที่ call center โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทย ตามวันและเวลาทำการของสาขาของธนาคารกรุงไทยในวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที โดยผู้ที่มีสิทธิ์ต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนใบใหม่ไปติดต่อขอทำการยืนยันตัวตนเพื่อกำหนดรหัส PIN ใหม่นะคะ โดยต้องดำเนินการตามข้อหนึ่ง สำหรับความคืบหน้าการใช้สิทธิภายใต้โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี หกหก นะคะ ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา เป็นข้อมูลในวันที่ ห้า เมษายนเวลา สิบสาม นาฬิกานะคะ มีมูลค่าการใช้สิทธิสะสมจำนวน สองพันหกร้อยสี่สิบสี่จุดหกศูนย์ ล้านบาท จากผู้มีสิทธิ์จำนวน แปดจุดหกเจ็ด ล้านราย อัปเดตล่าสุดสำหรับผู้มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในกรณีที่ลืมรหัส PIN คลังแจ้งแล้วนะคะว่าจะต้องแก้ไขหรือดำเนินการอย่างไร มีคำตอบให้ท่านในคลิปนี้